Du erwartest, dass du nichts machst, oder wie heute?
Ja, wenn heute mein Tag ist, normal nicht.
Sag สวัสดีวันเสาร์แห่งชาติค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของน้ำ Mantanee Nancy นะคะ ตอนนี้ <laughs> ห้องนอนก็แบบยังไม่ได้เก็บให้เป็นระเบียบนะผ้าหรือผ้าปูที่นอนไปซักนะวันนี้เออเปิดกล้องด้วยกันอย่างนี้เลย วันนี้เป็นวันที่เราจะไปเอาใจคุณสามีกันนะคะ ทุกคนเพราะว่าวันนี้สามีเราอยากไปเดินตลาด Christmas market อีก วันนี้อากาศดีขึ้นแล้วหลังจากที่อาทิตย์หนึ่งที่ผ่านมาทั้งฝนทั้งหิมะนะคะ เดี๋ยวให้ดูหลังบ้าน นี่นะคะหิมะขึ้นหนามาก แต่หิมะเนี่ยจะเกาะติดอยู่อีกสองวันนะคะอาทิตย์หน้าก็จะเป็นบวกแล้วนะอืมวันนี้อากาศติดลบหกองศารู้สึกนะคะ เดี๋ยวจะหันกล้องให้ดูหลังบ้านนะคะ แล้วก็เดินทางไปที่มิวนิกกันไปเอาใจสามีนะคะ ก็กิจวัตรทำอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันว่าให้เพื่อนบ้านแอบส่องดิฉันแล้วว่าทำอะไรอยู่คนนี้คุยอยู่คนเดียว โอเค เดี๋ยวให้ดูส่วนหลังบ้านก่อน หลังบ้านคนอื่นมักจะสวยกว่าบ้านเราเสมออาหารเลยอืมนี่ก็คือหลังบ้านนะคะ ดุดอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์โอเหล่า holiday vacation ไปในตัวนะคะเธอดูสิ หิมะขาวโพลงหลังบ้านเพื่อนก็จะสวยแบบนี้ หลังบ้านเราก็จะไม่ค่อยสวย forever ตลอดกาลอ๋อ อากาศดีมาก อากาศดีมากเธอ พูดแล้วควันออกปากอะเธอ ฉันก็มีความสุขอยู่เนอะนี่เห็นไหมวิวห้องนอนของเรา เก๋อยู่เด้อทุกคน
ด้วยความที่รถของแนนนะคะ ไม่ได้เอาไปจอดที่ garage นะคะ ก็จอดอยู่ที่ถนนหน้าบ้านนะ หิมะก็ปกคลุมแบบนี้เลยนะคะ วันนี้ยังไม่หนาเท่าวันก่อนนะ แต่ก็ต้องเนี่ยแหละมีเครื่องมือขูดรถนะคะ แล้วก็เปิดเอ่อเครื่องทำความร้อนไว้สตาร์ทเครื่องไว้นะคะ เพื่อจะให้หน้าต่างเนี่ยมันสะอาดแล้วก็พร้อมที่จะเดินทางไปในเมืองมิวนิกกันค่ะทุกคน
ร้านแรกที่เข้ามา Hermès เธอดูสวยไหมแล้วฉันจะได้อะไรมาเนาะ Cheers พาสามีมาเลี้ยงดื่มที่
Nicht schlecht.
Hermès ค่ะทุกคน แล้วก็มีเสิร์ฟนะคะ อร่อยไหม
Alle, ein bisschen süß.
Bisschen süß und Champagner? Oder lieber, lieber Champagner?
Probier mal.
อืม
Vielleicht besser für dich.
Pizza für mich nimmst du die Champagner dann.
Ja, das ist süß, das ist süß, gell?
Ja. อือฮึน้ำกระเจี๊ยบดีๆนี่เองทุกคน มากินน้ำกระเจี๊ยบค่ะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ตลาด คริสต์มาสกันอีกแล้วนะ
Schau mal, wie schön die Gebäude da.
คะ เห็นไหมที่ Wo wo ist das hier Residenz แก
Das Residenz.
โอเคดู
Äh, Christkindlmarkt und Residenz.
โอเค du geh dann. Weißt du was sind du trinken oder? เดี๋ยวสามีเราจะพามาดื่มไวน์ร้อนอีกนะคะ ซึ่งวันนี้อากาศดีหนาวแต่ว่าแบบแดดออกมีหิมะสวยมากเลยอะดูดิ เชิญ ไปค่ะป๊าป๊าเดิน เออ นี่มันลื่นมากเลยนะเนี่ย อันนี้เขาก็ขายขนมปังนะคะ Bratwurst คืออ้าวลุงลุงหลบไป Bratwurst คือไส้กรอกเยอรมันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาตรงนี้ดีกว่า มีโครงมีเครปนะคะป๊าป๊า geh mal drüber oder was haben wir mal getrunken ว่าให้มันลื่น ไปค่ะ ตลาดคริสต์มาสคือ
Da schau mal, wie schön die Windmühlen.
Ja, schön. Wie heißen das?
Windmühlen.
Windmühle อะไรก็ไม่รู้ เรียกใช่ถูก เครปนะคะ แต่เราไม่หิวอะเราลดความอ้วนอยู่ ก็กินแชมเปญมาแล้วตะกี้นี้ นี่ พ่อมาแม่ Foto หน่อยสิ
Oh, wie schön.
ว้าว ทุกคนสวยจังเลยด้านหลัง เห็นไหมต้นไม้นักต้นคริสต์มาสสีขาวไปถ่ายรูปหน่อยก่อนไม่ว่าเธอต้องไปถ่ายรูปจ้าเมจ๋าตอนนี้เรากำลังจะเดินไปซื้อนาฬิกาให้ลูกชายเป็นของขวัญคริสต์มาสนะคะ วันของสา สา are you happy ไหมคะ
Yes, it's my day today.
โอเค เนี่ยสวยมากเลย
Also es ist so cool, so Polarbar.
ว้าว schön เอาเราไปสวัสดีกันเนี่ยนะ
Ja.
ดูสิทุกคนสวย มากเลย
Da kann man ein Foto machen mit dem Mädchen.
เดี๋ยวไปถ่ายรูปแป๊บนึง Oder hier lieber das oder
Ja, das ist schön.
สวยมากเลยทุกคน ตายฉันต้องพาน้องแชมป์ตากล้องประจำตระกูลแชมป์แล้ว โอ้ยบาร์นี่สวยนะ มี
Wie heißt das?
มีไรนาดรูโนด
Von der Champagner, ja, ja.
เธอดูบรรยากา ศ สิดิ
Und da kann man auch machen, das gleiche wieder bei den Mädchen.
เดี๋ยว บรรยากาศดีมากเลยสามีว่าเธอต้องถ่ายรูปต้นคริสต์มาสสีขาวอันนี้ ตายแล้วแชมป์เมื่อวานแชมป์หาแบบมีไฟอยู่แล้วเนี่ยเมื่อวานเราไปถ่ายรูปกันมานะคะทุกคน มันอยู่เกิดดีจุงเบยมาป๊าป๊าถ่ายรูปให้อยู่ Komm ich mach Foto für dich.
ทุกคนตอนที่เราเดินผ่านในเมืองกันนะคะ แล้วสามีก็เห็นแบบ อืมดูสิเขายกโน่นยกนี่มาเล่นแบบดนตรีกันเลย เออ เราต้องแบบไป support เขาหน่อยนึงนะคะ คือความฝันของนางตอนเด็กๆเนี่ยนางอยากเป็นนักดนตรีนะคะ แต่คุณพ่อนางเนี่ยไม่อนุญาตต้องการให้นางเป็นนักธุรกิจหรือว่าเป็นหมอนะคะ นางก็เลยไม่ได้สานฝันตัวเองเวลาเห็นแบบเนี้ยก็จะแบบอืมชอบ
คนมันเป็นวันของฉันด้วยนะ ดูสิทำดีได้ดีค่ะทุกคน <laughs> ทำดีได้ดีนะคะ เป็นวันของสามีแต่เราได้อะไรมา เดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกนะจ๊ะว่าเราได้อะไรมาจาก Hermès เราพาแฟนมาดื่มฟรี สามีดื่มแชมเปญไปสี่แก้ว <laughs> คุ้มมากเธอ ไปค่ะ เดี๋ยวแวะไปหา เอส เอ ที่บูชี่แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปกินแชมเปญฟรีอีก แล้วก็ขับรถกลับบ้านกันค่ะทุกคน ไปซื้อของที่ Asia Shop ก่อนนะคะ แล้วก็ทำอาหารให้สามีรับประทาน สามี request สปาเกตตี้คาโบนาร่าใช่ไหมป๊าป๊า
Ja, freue mich.
อย่าโอเคนะคะ ทุกคนไปกันเลย ทุกคนตอนนี้เรากลับมาที่บ้านแล้วนะคะ ก็คือตอนนี้ก็จะสี่ทุ่มแล้ว ก็กำลังจะอาบน้ำนอน แต่ว่าก่อนที่จะไปเปลี่ยนเป็นหน้าสดทำคลิปจบให้จบให้จบก่อนดีกว่านะคะ จะได้มีอะไรมาดูกันนะคะ คลิปนี้คิดว่าน่าจะออกก่อนคลิปที่ไปเที่ยวปารีสนะคะ เพราะว่าไปปารีสยาว คลิปนี้ request ของสามีเองว่าฉันอยากทำคลิปวันของฉัน ซึ่งฉันไม่ได้ติดต่างเลยว่าวันนี้เป็นวันของเธอ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วพอทีเนี้ยพอเหมือนไปในเมืองแล้วจะกลับมาตะกี้ก็กัดกันแล้วฟาดฟันกันแล้ว ด้วยความที่รถน่ะนะสามีเอาไปใช้บางครั้งอะไรเงี้ยแล้วเราก็ลืมดูน้ำมัน เธอรู้ไหมว่าขับรถกลับบ้านจากในเมืองนี่มันสิบแปดโล แล้วรถอ่ะมันก็ขึ้นมาว่าน้ำมันมีจำกัดแค่สิบสี่โลในการขับได้ใช่ไหมเราก็บ่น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 ก็ด่านางแหละด่าผัวว่างั้น เสร็จทีนี้ นางก็วันนี้เป็นวันของฉันนะ เธอจะมาขึ้นเสียงหนึ่งเสียงสองกับฉันไม่ได้นะ เราก็อะไรวะ ก็เธอเอารถฉันไปขับน้ำมันมันจะหมดก็ต้องด่าไหม เสร็จทีนี้แทนที่ตอนที่มาถึงในหมู่บ้านแล้วนะ จะไปเติมน้ำมันก่อนเลย นางก็ไม่เติมเว้ยนางบอกว่าไปซื้อของที่ซูเปอร์ก่อน พอซื้อของซูเปอร์เสร็จก็ไปเติมน้ำมันพอจอดที่ที่ปั๊มน้ำมันใช่ไหมนางก็นั่งนิ่งเลย บอกว่าไปลงไปเติมน้ำมันสิเราเราก็สั่งผัวนะว่าลงไปเติมน้ำมันเดี๋ยวนี้ นางก็บอกว่าวันนี้เป็นวันของฉัน ฉันต้องทำโน่นทำนี่ให้เธอด้วยเหรอ เอ้าเฮ้ยอะไรวะ ก็งงมาก บอกว่าวันของเธอ ฉันพาเธอไปดื่ม ไปเดินเล่นในเมืองไง ฉันไปเดินกับเธอทั้งๆที่ฉันก็ว่าฉันหนาวนะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าต้องออกไปเอาของที่ Hermès ด้วย เพราะว่าเมื่อวานมันมันโทร คนเขาโทรเข้ามาไง เอส เอ โทรเข้ามาว่าได้กระเป๋านู่นนี่นั่นเราก็เลยไปเอาอะไรอย่างเงี้ย ก็เราเอาใจนางแหละ เพราะว่ากระเป๋ามันก็มีมูลค่าในระดับหนึ่งเราก็ให้สามีเราออกให้อะไรอย่างเงี้ย ก็นั่นแหละ ก็เลยอาจจะเป็นเพราะอย่างนี้หรือเปล่าเราเลยนางก็เลยติดต่างว่าวันนี้เป็นวันของนางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็หลังจากที่กลับมาจากในเมืองก็ทำกับข้าวให้นางกินทำสปาเกตตี้คาโบนาร่าที่นาง request ไว้นะคะ แล้วก็ตอนนี้นางก็ดูหนังดูละครอยู่ เดี๋ยวนางคงขึ้นมาทักทายเพื่อนๆนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวก็จะล้มตัวนอนแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปหน้าสามีบอกว่าจะพาทุกคนมาทำอาหารเช้ากินกัน นางบอกอย่างนี้ นางบอกว่าฉันจะทำอาหารเช้า ให้เพื่อนๆใน YouTube กิน เออ นางก็บอกว่าเนี่ยเพื่อนๆใน YouTube เนี่ยชอบฉันมากกว่าชอบเธอ อ่ะมีอย่างนี้อีก เขาบอกว่าคนดูเยอะเนี่ยเขามาดูฉันเขาไม่ได้ดูมาดูเธอนะอ่ะสามีฉันเขาก็พูดอย่างนี้นะ เดี๋ยวมาดูว่านางมานางบอกว่าอย่าเพิ่งปิดคลิปไป เพราะว่านางจะมา say good night กับเพื่อนๆใน YouTube ก่อนนะคะ ก็เดี๋ยว
เอ่อรอนางขึ้นมาแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็มาปิดคลิปด้วยสามีของดิฉันกันนะคะ ทุกคนขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามรับชมกันนะ Wie war dein Tag heute?
War schön. Also nicht so hundert Prozent, aber okay.
English, please.
Today was okay.
Why is what okay only?
Ah, I have to put some gasoline in the tank. To come. <laughs>
<laughs> เวอร์แล้วพี่ฟานแค่นี้ทำให้เมียไม่ได้เหรอ
Aber das war schon, war okay.
โอ เค
Also I'm happy.
Are you happy? Are you sure?
Yes.
Really?
Yes, really.
How many points I get it from you?
Eight points.
Only eight point.
Point is already a lot of points. Of course.
Okay, say goodbye and good night. Bye bye.
Goodbye, good night, everyone.
And let's see how beautiful our Christmas tree.
Yes, very beautiful.
นี่สวยไหมคะ ก่อนจบคลิปไปอวดต้นคริสต์มาสก่อน แล้วก็ของขวัญที่ได้มาจากกุชชี่ นี่นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาทำคลิป
From Poland.
แกะกล่องของขวัญกันนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
Good night, everyone.
นี่เห็นไหมเดี๋ยวน้องเค้ง